English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X ฝรั่งนี่นะคะ สแลงเยอะมาก ๆ ล่าสุดนุ่นเพิ่งเจอคำว่า chuffed มาค่ะทุกคน I'm so chuffed อาการมันเป็นยังไง ไหนบอกสิ chuffed เนี่ยนะคะสำหรับคนอังกฤษเนี่ยมันแปลว่า happy delighted ก็คือมีความสุขมาก ๆ นั่นเองค่ะ เช่น โอ้กำลังจะได้ไปเที่ยวพอดี โอ้โห I'm chuffed to bits. I'm chuffed to bits ก็คือมีความสุขมาก ๆ I'm going on a trip tomorrow ก็พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวแล้วนะสิคะ หรือทีมไทยแลนด์ของเราค่ะ ชนะทีเฮทั้งประเทศ The team was chuffed after winning a big match ก็คือทีมนี่มีความสุขแบบฟินมาก ๆ หลังจากชนะในแมตช์สำคัญค่ะ แล้วคุณล่ะคะ I'm so chuffed กับเรื่องอะไร ลองสร้างประโยคกันดูค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ